ในส่วนธรรมนูญครอบครัวที่ได้ อธิบายไปก่อนหน้านี้ จะเห็นได้ว่าถ้าธรรมนูญครอบครัวไม่มีจุดเชื่อมโยงกับเรื่องกฎหมาย ก็แสดงว่าใช้งานกับคนกงสีสมาชิกครอบครัวไม่ได้ ถ้าไม่เชื่อมโยงกับเรื่องภาษีไม่มีภาษีเป็นพื้นฐานก็จะวางแผนภาษีไม่ได้ จะไปโยงเรื่องความมั่งคั่ง จะไปโยงเรื่องบัญชีที่ไม่โปร่งใส ภาษีที่ไม่ถูกต้องยังคงเลี่ยงภาษีอยู่อย่าไปทำธรรมนูญครอบครัว ธรรมนูญครอบครัวคือการทำให้ธุรกิจครอบครัวนั้น ชัดเจนโปร่งใสและอยู่บน ปัจจัยที่สำคัญสี่เรื่อง หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าแคร์ แคร์คือใส่ใจซึ่งกันและกันสำหรับสมาชิก ในครอบครัว จะเป็นสายเลือดแท้จะเป็น คู่สมรสอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นรุ่นลูกจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือจะเป็นเพศทางเลือก ขอให้ มีความใส่ใจซึ่งกันและกัน ใส่ใจนี้ ไม่จำเป็นจะต้องโอบกอดกันเสมอแค่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ มีการสื่อสารกันอันนี้เรียกว่าใส่ใจ ดังนั้นเวลาเราทำธรรมนูญครอบครัวเราก็จะใส่เรื่องความใส่ใจเสริมพลังบวกเข้าไป จากแคร์ใส่ใจมาสู่ แชร์ แชร์ไม่ใช่เรื่องหุ้นแต่เป็นเรื่องของการแบ่งปัน แบ่งปันทั้งสุข และทุกข์ มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านไม่ใช่มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ไปทุกข์คนเดียว ร้องไห้อยู่คนเดียวไม่ใช่ รับฟังกันแบ่งปันกัน ทั้งในเรื่องของครอบครัวทั้งในเรื่องของธุรกิจเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าสมาชิกครอบครัวก็ไม่ได้มีทุกคนอยู่ในธุรกิจเสมอไป จากแค่ใส่ใจมาแชร์แบ่งปันทั้งสุขและทุกข์มาแฟร์อย่างเป็นธรรม เป็นธรรมไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวไม่ได้มีมาตรฐาน แฟร์ เป็นธรรมอาจจะมีเรื่อง อายุช่วงวัยเวลา บางคนมีลูกบางคนไม่มีลูกบางคนไม่ได้แต่งงานเอ๊ะมันก็จะมีประเด็นว่าแฟร์อยู่ที่อะไร ลูกมากแฟร์กว่าลูกน้อย คนโตแฟร์มากกว่าคนเล็ก ผู้ชายแฟร์มากกว่าผู้หญิง อ่า แฟร์คือเป็นธรรม square ตัวนี้แหละครับที่ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงส่วนใหญ่จะพูดแคร์ใส่ใจแชร์แบ่งปันแฟร์เป็นธรรม square คือตัวที่เติมให้มันครบ สี่เหลี่ยม square คือสูงสุดคืนสู่สามัญ สมบัติผลัดกันชม นี่คือปรัชญาซึ่งมันซ่อนอยู่ในธรรมนูญครอบครัวว่าเวลาทำธรรมนูญครอบครัวกฎกงสีเราจะมีเรื่องสมบัติผลัดกันชมเรื่องการสืบทอดกิจการเรื่อง square มายังไงไปอย่างนั้นเอาไปไม่ได้ เกิดมาก็ไม่มีอะไรตายไปก็เอาไปไม่ได้ดังนั้นต้องส่งต่อให้คนที่อยู่ รุ่นถัดไปส่งต่อให้ทายาทรุ่นหลังถ้าไม่มีทายาทก็เป็นคนอื่นก็ได้ ส่งต่อ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ในโลกนี้ มีมาเป็นพันปี ในจีน มีมาเป็นพันปีในอินเดีย มีมาเป็นร้อยปี ในยุโรป มีมาเป็นร้อยปีในอเมริกา และมีมาเป็นร้อยร้อยปีพันพันปีในญี่ปุ่น การสืบทอดนี้ไม่ได้ผิด แล้วไม่ได้จำเป็นจะต้องสืบทอดให้กับคนในสายเลือด ใครสนใจเรื่องนี้ใน Netflix มี หนังที่เป็นชีวประวัติ ที่เป็น documentary เป็นสารคดีเชิงชีวประวัติของมาดาม ซี เจ Walker ท่านไปดู ผมไม่ spoil ไม่ได้เล่าให้ฟัง แต่ให้เห็นเลยว่า Successor แผนการสืบทอดกิจการธุรกิจครอบครัว ชื่อทุกวันนี้ยังมีชื่อธุรกิจยังมีชื่อสินค้ามาดาม ซี เจ Walker อยู่นะครับ แต่ คนที่เป็น Successor ไม่ใช่สายเลือด เป็นลูกบุญธรรม อ่ะอันนี้พูดถึง Square สูงสุดคืนสู่สามัญดังนั้นพอเราเข้ามาสู่เนื้อหาของการ ทำธรรมนูญครอบครัวท่านก็จะเห็นตัวไดอะแกรมที่ผมเตรียมไว้อันนี้ได้จากการทำงาน ให้กับลูกค้าที่เป็นธุรกิจครอบครัวและทำธรรมนูญครอบครัวมาประมาณสักร่วมสิบปี มีธุรกิจครอบครัวหลายสิบครอบครัว ที่ได้ผ่านการทำธรรมนูญครอบครัว <coughs> แล้ว มี insight insight ผมเริ่มต้นท่านจะเห็นในกรอบ ที่เป็นเส้นประประ จะทำธรรมนูญครอบครัวอย่าทำเพราะว่าแฟชั่น อย่าทำเพราะว่าเพื่อนทำอย่าทำเพราะว่าที่ปรึกษาแนะนำให้ทำตั้งคำถามก่อนว่าท่านจะทำกฎกงสี ธรรมนูญครอบครัวของท่าน ทำทำไม หาคำตอบไม่ได้ว่าทำทำไม หลายคนหลายครอบครัวตอบคำถามไม่ได้ ว่าทำทำไมเริ่มต้น ทำเพื่อค้นหาคุณค่าของธุรกิจครอบครัวของท่าน ค้นหาทั้งตัวครอบครัวค้นหาทั้งตัวธุรกิจว่า value หรือคุณค่าคืออะไร บางครอบครัวบอกว่าเป็นคนดี แค่คำนี้คำเดียวครับขยายไปเป็นเรื่องราวมากมาย คนดีของครอบครัวคนดีของที่ทำงานคนดีของสังคมคนดีของประเทศชาติ เมื่อเป็นคนดีก็ต้องซื่อสัตย์ไม่โกง เมื่อเป็นคนดีอย่างเดียวเนี่ย Family Value เนี่ยมันจะนำนำมาสู่การที่ทำให้ธุรกิจครอบครัวบ้านนั้นเนี่ย บัญชีโปร่งใส ไม่เลี่ยงภาษี เพราะถ้าเลี่ยงภาษีท่านก็ทำผิดละ ถ้าบัญชีไม่โปร่งใสท่านกำลังโกงกันเองท่านกำลังโกงประเทศชาติหรือเปล่า ถัดมา การทำธรรมนูญครอบครัวเป็นเรื่องที่ทำเพื่อคนในครอบครัวก็ต้องตั้งคำถามว่าคนในครอบครัวเนี่ย เฉพาะผู้ชายหรือไม่ รวมผู้หญิง เดี๋ยวนี้เขาไม่เลือกปฏิบัติเขาไม่ discriminate เขาไม่มี bias ไม่เลือกเพศ แล้วอย่าลืมว่าสมาชิกครอบครัวอย่ากีดกันคู่สมรส ฝรั่งเขียนหนังสือไว้หลายเล่มมีหนังสือหลายเล่มนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเล่มนี้นะฮะ เล่มนี้ ที่ได้มาจาก Shopee หนังสือเก่าแล้วนะครับหรือแม้เล่มนี้เอ่อซึ่งเป็นซึ่งเป็นหนังสือใหม่หนังสือใหม่นะครับหนังสือใหม่นี้ได้มาจากเอเชียบุ๊กนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ฝรั่งเขียนหนังสือไว้หลายเล่มอันนี้แค่ตัวอย่างสองเล่มนะผมมีอีกเป็นสิบสิบเล่มนะครับด้านหลังท่านก็จะเห็นว่ามีหลายเล่มนะครับ ด้านหลังไม่ใช่ฉาก ด้านหลังนี่คือหนังสือที่ใช้ในการทำงานใช้ในการคิด ในการค้นคว้า ทำงานธุรกิจครอบครัวต้องมีความรู้ไม่ใช่ โม้อะนะเสร็จแล้วเป็นไง ตัวฝรั่งเนี่ยเขาเขียนเลยว่าสมาชิกครอบครัวเนี่ยขอให้อย่ากีดกัน ขออย่ากีดกัน คู่สมรสเพราะว่าคู่สมรสจะเป็นเบ้าหลอมหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นถัดไปเนี่ยเขา รับสืบทอดความคิดรับสืบสืบทอดความเชื่อ รับสืบทอด value ของกงสีนะครับ ถัดมายังอยู่ใน Start with Why นะว่าทำธรรมนูญครอบครัวทำไม ไปดูครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราทำธรรมนูญครอบครัวเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หลายบ้านเวลาทำธรรมนูญครอบครัวเริ่มต้นเลยพูดเรื่องสวัสดิการ พูดเรื่องการดูแลการดูแลก็ไม่ได้มีอะไรอากาลิโกนะดูแลเรื่อง เข้าโรงเรียนเดี๋ยวก็ต้องจบดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องแต่งงานดูแลเรื่องที่อยู่อาศัย สิ่งที่จะคุยกันคือ support เนี่ย support กัน ไม่มีวันจบ support กันแบบพอเพียงหรือว่าปรนเปรอ นี่คือสิ่งที่จะคุยกันนะครับจากนั้นในธรรมนูญครอบครัวเราก็จะคุยกันเรื่องการสื่อสาร สื่อสารทางตรงทางอ้อมการประชุมสื่อสารทางสื่อออนไลน์ สื่อสารทางเว็บไซต์ครอบครัวจะทำเว็บไซต์ครอบครัวก็ได้ถ้าสมาชิกท่านแบบห้าสิบคนขึ้นไป ร้อยคนขึ้นไป จะใส่ภาษาเข้าไปก็ได้นะครับแล้วก็ทำเว็บไซต์ให้มันเป็นของ Family คนอื่นเข้าไม่ได้เข้าได้เฉพาะคนที่มี username password ในนั้นก็ใส่ข้อมูลหลากหลาย Family Tree Biography ประวัติที่มาของกงสีให้เห็นสาแหรกเลยว่าเกิดมายังไงทำธุรกิจอะไรมีใครบ้างใครแต่งงานกับใครเลิกกับใครใครเป็นลูกใครใครตายใครเกิดใหม่ สุดท้ายธรรมนูญครอบครัว เป็นเรื่องของ การสืบทอด succession successor ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดียว successor ผู้สืบทอดทายาททางธุรกิจไม่จำเป็นต้องเป็นคนในสายเลือด อาจจะเป็นคนนอกสายเลือดก็ได้มาเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชเป็น mentor ให้ ถึงเวลาก็จะมีคนในสายเลือดที่พร้อมเข้ามา นี่คือสิ่งที่เวลาเราทำธรรมนูญครอบครัวมันจะเริ่มต้นด้วยทำทำไมฝรั่งถึงบอกว่า start with why หาเหตุผลให้ได้ก่อนแล้วจากนั้นไปดูครับว่า พอเราเจาะลึกลงไป ในธรรมนูญครอบครัวท่านทำเองก็ได้นะ หรือท่านจะหาที่ปรึกษาที่เขาสามารถเข้าใจท่านได้เข้าใจทั้งครอบครัวเข้าใจทั้งธุรกิจ มี insight นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการคุยกันใน ธุรกิจครอบครัวคนในกงสีท่าน เริ่มต้นคุยกันว่าอะไรเป็นธุรกิจกงสีอะไรเป็นธุรกิจของครอบครัวอะไรไม่ใช่ ดังนั้นถ้าเป็นของธุรกิจกงสีเราสามารถจะไปทำแข่งได้ไหมไม่ไม่ควร อย่างยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจโรงแรม กงสีทำโรงแรมใหญ่ห้าดาว เราจะไปทำแบบ boutique hotel สามดาว หรือเป็น budget hotel ได้ปะก็ไม่ควรจะห้าม ธุรกิจขายรถกงสีทำขายรถ เราจะไปทำขายรถมือสองทำได้ไหมเอออันนี้ต้องคุยกัน ก็เป็นการแยกให้ชัดว่าธุรกิจอะไรที่เป็นธุรกิจของครอบครัวที่เป็นธุรกิจกองกลาง เรียกว่ากงสี กับธุรกิจอะไรที่เป็นส่วนตัว แยกให้ชัดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกัน พอทะเลาะกันแล้วเวลามีคดีความก็มักจะมีประเด็นว่า อันเนี้ยไม่ใช่ของส่วนตัวนะ มันเป็นกงสีเอาเงินกงสีเอาคนกงสีเอาทรัพย์สินกงสีมาใช้ อ่า เราทำธรรมนูญครอบครัวเพื่อป้องกันไม่ให้ทะเลาะกัน ฉีดวัคซีนด้านกฎหมายเข้าไว้ ให้ชัด อย่าไปทะเลาะกันแล้วก็สุดท้ายก็ทนายก็จะยกเรื่องทรัพย์กองกลางเป็นกงสีเข้ามา แล้วก็สุดท้ายก็มันไม่ได้สื่อสารถึงความเป็นจริงเพราะไปถึงศาลเนี่ยเขาไม่พูดเรื่องครอบครัวเขาพูดเรื่องกฎหมาย ถัดไปครับ ถัดไปนะฮะ ในธรรมนูญครอบครัวจะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆ คือการกระจายการถือครองทรัพย์สิน กระจาย asset allocation กระจายอย่างเป็นธรรมและกระจายอย่างเท่าเทียม equity กับ equality ส่วนใหญ่ที่จะกระจายให้ชัดก็คือถือหุ้น ถือยังไงอ่ะมักจะมีบริษัท holding holding นะนะครับ holding ตกลงเป็นของพ่อเป็นของแม่หรือเป็นของลูก หรือถือแทนพ่อแม่ หรือทุกคนไม่มีของใครเลยถือแทนกงสีหมด อันนี้อันตรายละเพราะเดี๋ยวพอตายจากไปก็จะมีประเด็นว่ามรดกใคร หรือถ้ายกให้ก็จะเป็นยกให้หรือว่าเป็นการคืนเจ้าของเดิม เป็น gift มีภาษีการให้รออยู่ ที่ดินใส่ชื่อร่วมกัน ตกลงใส่ชื่อแทนใส่ชื่อคนนี้คนเดียวใส่ชื่อแทนคนนี้เป็นแทนกงสีมีการฟ้องร้องกัน ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า ธุรกิจครอบครัวที่เป็นสายอาหารเนี่ย อย่างปลากระป๋องเนี่ย มีการฟ้องร้องกัน ว่าตกลงแล้วชื่อคนคนเดียว มีในโฉนด เป็นเจ้าของหุ้นเป็นเจ้าของเงินบัญชีในธนาคาร สุดท้ายศาลตัดสินว่าไม่ใช่ของคนคนเดียวนั้น แต่เป็นของกงสีแต่เขาถือแทน แม้ว่าในทะเบียนจะเป็นของเขาคนเดียวก็ตาม เงินสดอะไรพวกนี้เอาให้ชัด ในธรรมนูญครอบครัวมันจะเป็นตัวที่เป็นกฎกติกากงสีนะครับนะถัดมาการจ้างงาน employment การจ้างงาน จ้างงานถ้าเวลาเราทำธรรมนูญครอบครัวมันก็จะเป็นการสัมภาษณ์ ว่าวันนี้เนี่ยเงินเดือนที่ได้เนี่ยค่าตอบแทนเนี่ย underpay หรือเปล่า underpay คือสิบปีไม่ได้อยู่ที่ สามหมื่น ไม่เคยขึ้นไป ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แสนหนึ่ง สองแสนเลย ไม่เคยปรับเลย แล้วอยู่ได้ยังไง มีลูกตั้งหลายคน มีลูก สามสี่ คนแต่เงินเดือน สามหมื่น เป็นเพราะว่าใช้เงินจากบัญชีพิเศษ แสดงว่าบัญชีก็ไม่โปร่งใสบัญชีสองเล่ม ไม่เคยจ่ายเงินปันผลเลย ไม่มีบริษัทโฮลดิ้งเลย ถ้ามีบริษัทโฮลดิ้งจึงสะท้อนว่ามีการจ่ายเงินปันผล เงินปันผลมาจากกำไรที่ที่เสียภาษีบริษัทไปแล้ว ที่ผ่านมาพอความชัดเจนมันไม่มีการจ้างงานมันก็เลย ไม่ไม่ชัด พอไม่ชัด คนรุ่นใหม่เขาไม่อยากเข้ามาทำงานในกงสี ดังนั้นการที่เราคุยเรื่องธรรมนูญครอบครัวก็จะมีส่วนที่ว่าด้วยเรื่องการจ้างงาน การจ้างงานก็จะไปดูว่า contribution คือทุ่มเททำอะไร โครงสร้างองค์กรเป็นยังไง ชัดเจนนะเปล่าส่วนใหญ่ธุรกิจครอบครัวที่เป็นเถ้าแก่มักจะไม่ชัดเจน โครงสร้างองค์กร organization chart ตัว business unit ตัว function ตัว job description ตัว job responsibility เมื่อเขามีความชัดเจนแบบนี้ ถ้าไม่มีธรรมนูญครอบครัวเราก็ช่วยทำให้มี แล้วค่าตอบแทน compensation compensation เป็นยังไง ถ้าคนในครอบครัวคนกงสียัง underpay แต่ overwork คือเงินเดือนต่ำกว่าความเป็นจริงเทียบกับตลาดไม่ได้ แต่ทำงาน overwork คือมากกว่า market practice ทั่วไป แล้วถามว่าคนที่เป็น non family member คนที่ไม่ใช่สมาชิกครอบครัวเงินเดือนจะกล้าขึ้นสูงไปกว่านี้ไหม ยากมากท่านก็ไม่ได้คนเก่งๆเข้ามา เพราะว่าค่าตอบแทนท่านต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ ก็ อันนี้คือ ส่วนที่เริ่มต้นของการทำธรรมนูญครอบครัวให้เห็นว่า FamilyCharter Insight Insight ของมันคือข้างในมันมีอะไรบ้าง ยังมีต่อโปรดติดตามครับ